ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บริเวณของรอบบ้านนะคะ บ้านที่เราจะพามาดูกัน อยู่ที่ตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่อีกเช่นเคยค่ะ เรามาถึงหน้าบ้านกันแล้วนะคะ บ้านหลังนี้นะคะจะให้ฟีลรู้สึกเป็นบ้านโมเดิร์นนะคะ มีพื้นที่ขนาดกว้างเลย เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่อีฟจะแจ้งก่อนนะคะว่าบ้านหลังนี้เองเนี่ยเจ้าของอ่ะเขาซื้อมาเก็บไว้นะคะ คือซื้อมาเก็บไว้จริง ๆ แล้วเขาก็ไม่ได้มีโอกาสเข้ามาอยู่เลย แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเขาก็ได้ฝากทรัพย์กับทางเรานะคะ เพื่อทำการตลาดแล้วก็ขายบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เองมีพื้นที่อยู่ทั้งหมด 80 ตารางวา ใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 202 ตารางเมตรค่ะ มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะก็จอดได้ 2 ที่จอดรถค่ะ รวมถึงสนามหญ้านะคะที่เขามีให้และด้านในบ้านนะคะ เขาก็ติดผ้าม่านให้ทุกห้องเลย แต่ก่อนอื่นใดนั้นนะคะ อีฟก็จะพาเข้าไปดูข้างในบ้านก่อน วันนี้เราจะมาในธีมสดใสนะคะ ทุกคนชุดของอีฟเองก็ให้ธีมกับเข้ากับบ้านหลังนี้เป็นโดยมากเลย มาดู detail เล็กน้อยนะคะ ทางที่เราเดินขึ้นบ้านทุกคนเห็นไหมคะว่ามันเคยเห็นคล้ายได้จากที่ไหนรีบจะเฉลยแล้วนะ เจ้าของที่เราเคยไปถ่ายที่รีสอร์ทหางดงนะคะ เขาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เองค่ะ แล้วเขาก็ฝากทรัพย์กับทางเราที่เขามีกิจการที่บ้านถวายนะคะ ที่ชื่อว่าปั้นมากับมือค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ พวกอิฐลายไม้หมอนหรือว่าเป็นลายตัวหนอนแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะพามาดูบ้านข้างในกันก่อน อย่าเพิ่ง skip ออกนะคะ ก่อนอื่นที่มีเพิ่มเติมก็คือจาก 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำก็คือตรงนี้เราจะมีห้องนั่งเล่นนะคะ และห้องครัวเพิ่ม อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นที่มีขนาดกว้างมากเลย ถ้าทุกคนเห็นแล้วมันจะเป็นแบบพื้นที่สี่เหลี่ยม ผืนผ้าแบบผืนใหญ่เลย ตรงนี้เขาก็จะติดตั้งด้วยบานกระจกบานเลื่อนนะคะ เราสามารถเปิดได้ค่ะ ถ้าเราอยากจะเปิด open ให้อากาศรับเข้ามาเราก็สามารถเปิดได้ปิดได้นะคะ รวมถึงผ้าม่านนี้นะคะ ที่เจ้าของเลือกมาก็เป็นผ้าม่านลายอย่างดีเลยค่ะ นี่ก็เปิดได้ นี่เปิดปิดได้อย่างรื่นเปิดเลย ถึงห้องนั่งเล่นตรงนี้เองนะคะ ถัดมาฝั่งนี้จะพามาทางนี้ก่อนสักครู่นึงนะคะ จะเจอกับห้องน้ำค่ะที่อยู่ทางชั้นล่าง ซึ่งห้องน้ำตัวนี้บอกได้เลยว่าอีฟชอบกระจกตัวนี้มาก มันเหมือนอยู่ที่โรงแรมเลย มีความสวยเรียบหรูโมเดิร์นนะคะ เป็นสีดำตรงนี้ก็จะมีฝั่ง shower เหมือนกันนะคะ เป็นฝั่งเปียกกับฝั่งแห้งนะคะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะคะ เจ้าของบอกแล้วว่าเขาซื้อมาเก็บไว้เฉยๆ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนใจที่จะขายแล้ว ก็คือตรงฝักบัวเนี่ยค่ะ ก็เลยยังไม่ทำการติดตั้งใด ๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าท่านใดนะคะสนที่จะมาซื้อแล้วก็จะมีการทำการติดตั้งระบบน้ำร้อนแล้วก็ฝักบัวให้นะคะ แล้วก็เราจะพามาดูห้องที่อยากภูมิใจนำเสนอนะคะ ทุกคนมาค่ะแตนแตนแตนก็คือ อันนี้คือห้องครัวขนาดใหญ่แบบใหญ่มาก แล้วก็เสียงตรงนี้นะคะ เสียงจากกล้องนิดนึงอ่ะอีฟจะลองเปิดหน้าต่างหน่อยละกันเพื่อระบายเสียงของอีฟนะคะ ตรงนี้นะคะ เจ้าของเขาอ่ะได้ทำการติดซิงค์น้ำไปให้แล้ว แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็น built-in ที่เก็บของ เราจะเอาไว้เก็บของนู่นนี่นะคะ ซึ่งมีหลายหลายบานมากเลย 1 2 3 4 นะคะนี่นะคะ มี4ที่ด้วยกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะติดเพิ่มนะคะ ตรงฝาผนังหรือจะทำเป็นที่แขวนเอาไว้แขวนพวกตะหลิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำเพิ่มเติมได้ แล้วก็ถ้าเราจะติดปล่องควันฝั่งนี้นะคะเขาก็จะมีปลั๊กไฟทางด้านบนให้นะคะ ซึ่งแต่ละจุดนะคะฝั่งด้านข้างขวาอีฟจะแผ่นไว้ให้ดูนะเขาติดปลั๊กไฟหลายเตาปลั๊กมากเลยนะคะ เผื่อว่าเราจะมีเครื่องปั่นมีเครื่องไมโครเวฟหม้ออบไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีฟรู้สึกว่าเป็นพื้นที่ที่ขนาดกว้างแล้วใช้สอยได้เยอะจริง ๆนะคะ เพราะว่าเผื่อใครที่ชอบทำอาหารแบบเป็นคุณแม่คุณพ่อเป็นพ่อครัวแม่ครัวเนาะอีฟคิดว่าทุกคนจะชอบห้องนี้เป็นอย่างมากเลย แล้วเราก็มีหน้าต่างด้วยเผื่อเอาไว้ระบายอากาศระบายกลิ่นทางด้านนี้นะคะ ตัวไฟเองในห้องนี้มีอยู่ 6 ตัวด้วยกันสว่างมากเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เองก็จะเป็นทางประตูนะคะ ที่จริงเป็นบานเลื่อนนี่บานเลื่อนหมดเลยตรงนี้นะคะ ก็จะมาเห็นทางหลังบ้าน ตรงนี้สามารถที่จะตั้งตู้เครื่องซักผ้าไว้ทางด้านหลัง หรือว่าเราจะจัดแต่งเป็นสวนเล็กๆน้อยๆทางด้านหลังนี้ได้ ตรงนี้ก็เอาไว้เป็นที่ตากผ้า หรือว่าทำงานบ้านทางด้านหลังนะคะ แล้วก็ที่เห็นนะคะทางที่พื้นด้านล่างเนี่ยเขาจะปูด้วยหินกรวดเม็ดเล็กๆ เดี๋ยวอีจะพามาดูด้านในกันอีกรอบนึงนะคะ ได้กล่าวก่อนหน้านี้ไว้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครก็ตามเนี่ยอยากจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานอีรู้สึกว่ามันเหมาะมากเลยนะคะ เพราะว่ามีแสงเข้ามาทางด้านนี้นะคะ เราสามารถตั้งโต๊ะทำงานได้ รวมถึงมีห้องน้ำทุกห้องเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดู ห้องน้ำก่อนนะคะ ซึ่งห้องน้ำห้องนี้มีความแตกต่างจากห้องเมื่อกี้นิดนึง เพราะว่ามันไม่ได้แบบมีที่กั้นไว้ใช่ไหม แต่ว่ามันก็แยกเป็นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งเช่นกัน ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ห้องนี้อีฟรู้สึกว่าเหมาะมากที่จะทำเป็นห้องทำงานค่ะ เพราะว่าอยู่ชั้นแรกด้วย แล้วก็แสงเข้าด้วยนะคะ หรือว่าเราจะทำเป็นห้องนอนก็ได้ค่ะ <laughs> เป็นห้องสำหรับเด็กหรือว่าเป็นห้องสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่สะดวกที่จะเดินขึ้นบันไดอย่างเงี้ยค่ะอีฟก็เลยรู้สึกว่าการที่เรามีห้องนอนอยู่ชั้นแรกอะค่ะ เป็นห้องนอนที่ดีมาก ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก่อนขึ้นไปก็จะมีบริเวณที่เก็บของอารมณ์เป็นใต้บันไดค่ะ เราสามารถเก็บพวกไม้กวาด พวกกล่อง พวกของต่างนะคะ เราจะได้หยิบจับสะดวกง่าย มาค่ะ เราจะมาดูกันที่ห้อง Master Bedroom กันเป็นห้องแรกนะคะ ซึ่งในความคิดอีกห้อง Master ตรงนี้อาจจะดูเล็กไปนิดนึง แต่ว่าที่มันเป็นจุด Master จริงๆ ก็คือเพราะว่าเขาเพิ่มตรงพื้นที่ตรงด้านหน้านี้นะคะ เป็นพื้นที่ระเบียง มาดูกันตอนนี้นะคะ ความจริงแล้วอีฟร้อนมากเลยค่ะ <laughs> ยังอยู่บนระเบียงตรงนี้ แต่ว่าถ้าเป็นในอากาศช่วงเช้าหรือช่วงเย็นๆเนี่ย เราก็สามารถมานั่งชิลได้ มาจิบกาแฟตรงนี้ได้ แล้วก็มาชมวิวตรงนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดเราไม่มี PM 2.5 ใช่ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มี อีฟก็ขอให้ไม่มีตลอดไปนะ PM ตรงนี้ค่ะ ซึ่งห้องนอนทุกห้องมีห้องน้ำในตัวจ้า อีฟจะพามาดูห้องน้ำของห้องนี้นะคะ ซึ่งห้องนี้เขาได้แบ่งที่กั้นไว้นะคะสำหรับโซนเปียกและโซนแห้งเหมือนเดิม แล้วก็อย่าลืมพวกฝักบัว พวกมิเตอร์ เครื่องทำน้ำร้อนเนี่ยเราจะมาติดให้ทีหลังถ้าเกิดว่ามีผู้ซื้อนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเป็นยังไง อีฟอยากจะบอกว่ามันโปร่งมันโล่งมากเพราะว่าแสงเข้ามา แล้วก็เราจะมาดูห้องนอนห้องที่2กันค่ะ ซึ่งห้องนอนห้องที่2ตัวนี้เขาก็มีระเบียงเหมือนกัน แต่ว่าระเบียงจะขนาดเล็กลงมามากเลยนะคะ เขาบอกว่ามากนิดนึง นี่ แต่ว่าเราก็สามารถออกมายืนได้มารับลมชมวิวได้เหมือนกัน ก็จะเป็นทางด้านนี้จ้า ท้องฟ้าสีสวยมากนะคะทุกคน อันนี้เราไม่ได้แต่งสีนะ วันนี้ท้องฟ้าที่เชียงใหม่สวยมาก ก็ถ้าเกิดว่ามีคนที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจจะมาซื้อบ้านที่เชียงใหม่เงี้ย อิฟก็จะบอกว่าที่หางดงก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเรามี ความสะดวกสบาย แล้วก็มี Kad Farang มีห้างที่อยู่ใกล้ ซึ่งอีฟอะจะบอกแน่นอนว่าแต่ละที่นั้นมันมีอะไรบ้าง <coughs> นี่ค่ะก็เป็นห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะ ซึ่งห้องตรงนี้ มีความกว้างกว่าห้องอื่น ห้องฝั่งนี้ค่ะจะไม่ค่อยได้รับแดดนะสำหรับใครที่ชอบอยู่ห้องแบบชิลๆแสงแดดตื่นมาอยากนอนต่ออีกว่าห้องนี้เหมาะเลย เพราะว่ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแสงแดดนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ แต่ว่าห้องน้ำของห้องตัวนี้จะมีขนาดเล็กกว่าห้องอื่นนะคะ แต่ว่าเขาก็จะแยกเหมือนกันว่าตรงนี้เป็นส่วนเปียกตรงนี้เป็นส่วนแห้ง นี่ซึ่งกระจกอีชอบของทุกห้องเลยเพราะว่ามันบานใหญ่มาก แล้วก็สามารถส่องแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ แต่ว่าห้องนี้นะคะจะมีวิวทางด้านหลังของบ้านเนาะมีกระจกนี้เนาะเราก็จะเห็นวิวท้องฟ้าอะไรอย่างนี้เหมือนเดิม ถ้าใครไม่อยากเห็นก็ปิดผ้าม่านจ้าแดดเกินอะไรเงี้ยเพราะว่าเชียงใหม่อีฟจะบอกขอเมานิดนึงเชียงใหม่อะตอนหนาวอะหน้าหนาวที่ผ่านมาหนาวไม่กี่วันเองอีฟไม่ได้รู้สึกถึงความหนาวเลย แต่ถ้าใครไปดอยอินทนนท์เนี่ยไปดูแม่คะนิ้งเนี่ยเราก็จะเห็นว่าหนาวใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้คือร้อนมากแบบฮ้อนขนาด แบบเอาไว้แล้วจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะ บ้านหลังนี้ทุกคนคิดว่ายังไงชอบไหมชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาดูบ้านจริงๆเนี่ยแจ้งอีฟมาเลยนะ เพราะว่าเราสามารถนัดดูบ้านได้ทุกวันทุกเวลาเลยค่ะ ก็ยังไงแล้วนะคะอีฟอยากจะมา สรุปอีกรอบนึงนะคะว่าบ้านหลังนี้นะคะ มีราคาขายอยู่ที่ 4.5 ล้านบาทเพียงเท่านั้นนะคะ โอนคนละครึ่งค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะมีหมด 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องนั่งเล่นค่ะ รวมถึงถ้าเกิดว่าใครนะคะ สนใจจริงๆที่หางดงทักอีฟมาเลย แล้วก็มีพื้นที่ทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 80 ตารางวา บนพื้นที่ใช้สอย 202 ตารางเมตรเท่านั้นเองค่ะ ก็ยังไงแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาสนใจก็อย่าลืมทักมานะคะ ขอบคุณมากค่ะวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย